หัวข้อนี้ยังอยู่ในเรื่องของการ คูณทศนิยมกับจำนวนนับอยู่นะคะ เมื่อวานเราเรียนไปกี่วิธีนะ2วิธี เดี๋ยวครูทวนนิดนึงนะคะ สมมติครูมีตัวอย่างที่1ข้อ1เลยค่ะ7คูณ 0.49 เอาวิธีที่1เราทำแบบไหนนะคะ วิธีที่1
0.49 บวกกัน7 ครั้ง
อะไรนะคะ
0.49 บวกกัน7 ครั้ง
ถูกต้องค่ะ0. ครูเขียนแล้วนะ 0.49 กี่ตัวแล้วนับให้หน่อยเร็ว
4 ตัวแล้ว
หมดหรือยัง ครบแล้วเนาะ เอา 0.49 บวกกันทั้งหมด 7 ครั้งหรือว่า 7 ตัว หลังจากนั้นคำตอบครูเว้นไว้ก่อนนะ ต่อไปวิธีที่2ทำแบบไหนนะคะ ทำแบบไหนเอ่ยจำได้ไหม เราจะต้อง เปลี่ยน 0.49 0.49 มีกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งคะ กี่ตำแหน่ง 1 2 ถ้า 2 ตำแหน่งต้องส่วนด้วย100 ก็จะกลายเป็น 7 คูณ 49 ส่วน 100 ถูกต้องไหมคะ เว้นไว้ก่อน ต่อไปวิธีที่3วิธีที่3มันอาจจะช่วยให้นักเรียนหาคำตอบได้เร็วขึ้น อย่างไร ทำยังไงนะคะ เอา จุดออกก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น ครูเขียนแบบนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ กลายเป็นอะไรคะ 49 คูณ 7 แบบนี้ได้ไหมคะ เราคูณแบบปกติ ที่ไม่มี สูตรไม่มีทศนิยมก่อนเนาะเอาคูณให้หน่อยเร็ว 7 9 63 ใส่ 3 ทดหน้า ดูก่อนค่ะ ต่อไป 7 4 28 28 บวก 6 ได้ 28 บวก 6 ได้เท่าไหร่ 30 อะไรกันแน่ 7 4 28 28 บวก 6 ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ 6 บวก 8 ได้ 14 ก็กลายเป็น 34 เราได้ 34 ดังนั้น เขียนเลยค่ะ ดังนั้น 0. เอา 7 อยู่หน้าเนาะ 7 คูณ 0.49 เท่ากับเท่าไหร่ กี่ตำแหน่ง ดูครูนะคะ กี่ตำแหน่ง จะมา3ได้ยังไงกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่ง 1 2 ก็จะกลายเป็น 3 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ใส่จุดแล้วเติมกลายเป็น 3.43 ได้ไหมคะ ได้นะคะ ตัวอย่างที่2เธอว่า3วิธีเนี้ยวิธีไหนง่ายสุดสำหรับเธอ วิธีที่3เพราะฉะนั้นเราจะทำวิธีที่3กันค่ะ ตัวอย่างที่2เอาข้อที่6แล้วกันค่ะ บอกโจทย์ข้อ6หน่อยค่ะเร็ว คูณเลยนะคะ อย่างนี้นะ วิธีทำขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงใช้ไม้บรรทัดด้วย หลังจากนั้นเราเอาอะไรออกก่อนนะที่เธอบอกครู เอาจุดออกก่อนเนาะ เงยหน้าขึ้นกลายเป็น63คูณ82คูณให้หน่อยค่ะ2 3ยังไม่ดูอีก2 3 2 6ใส่2ทด1ถูกต้องไหมคะมันทดได้ไหมเนี่ย อย่างนี้ถูกไหมเนี่ย โอเคต่อไป8 3ใส่4ทดหน้า8 6 8 6 8 6ใส่เป็นอะไรบวกอีก2เป็น50เติม0บวกได้ไหมคะแบบนี้ เป็น6 6 1 5เขียนว่าดัง นั้น 0.63 คูณเอาขีดลืมขีดเส้นใต้82เท่ากับกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งเธอนับยังไง6 6จุดอ่านหน่อยแล้วได้เท่าไหร่คะ 51.66 ถูกต้องค่ะ